ถ้าสีไหมครับแต่ว่าตัวเลขบ่ไหม เออ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ละเนิ่น โนนชัยศรีครับก่อนถึงโนนชัยศรี หนึ่งกิโลเมตร หน้าลาน ใหญ่เพิ่น รับซื้อไม้ยูคาเด้อพี่น้องครับ นี่ตาช่างครับมาตรฐานโลก นี่ครับ แวะเวียนมาเด้อพี่น้องเด้อ มีหวดน้ำมันตัวเนี้ยเดี๋ยวดีเซล บี เจ็ด ก๊าซโซฮอล์เก้าห้าก็มีสวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้บอมัดเอาเยอะเอาใหม่มาขายกันพี่น้องครับ <laughs> เนี่ย ขายได้เนาะไม่เนี่ย ไม่ยังแน่ล่ะเนี่ย เอาโซเฟอร์ไปใส่ละ โอ้รถขายใหม่เลยพี่น้อง ว้าคือแบกคักแท้เนี่ย แบกจนล่อ ล่อนาเงี้ยพี่น้องครับเนี่ย โอ้สองคันเลย ไม่เอียงเลยเนี่ย โอ้ไม่อยู่ค่าพี่น้องครับ โอ้มีหัวทัวเข่าบ่พี่น้องเขา เพิ่น นี่ แฟนพันธุ์แท้พี่น้องครับ อ่าปั๊มน้ำมันนี่ยังครับ
วันให้สอนบริการ
ไพสอนบริการ เอามาเติมเด้อพี่น้องครับ สิไปโคกกองม่วงเนาะ อันเพิ่นรับซื้อไม้ยูคาพร้อมอ๋อ นะ
มีลูกค้าไม่ร่วม
อ๋อไม้ยูคาไม้รวม ตะปุตะปะมาเอามาโลด เออ นี่พี่น้องครับ อันทอนใหม่ซูแนวทอน เอามาเพิ่นเสีย มักใบมักไม้ม่วงกะรับซื้อเด้อเย่ ต้นบักม่วง เออ แต่ว่าไม้ยูคานี่เป็นหลัก โอ้ เสเราแอร์บาทที่เนี่ย
แย่ธรรมชาติ
เอาพี่น้องครับ เบิ่งวิธีเอาไม้ลง เบิ่งแต่ตอนตัดมาเบิ่งเอาตอนลงบัดนี้
ฮะ หักป่ะ เออเออหักมันอยู่มันเดียว
โอ้
ผู้ดีใจแบบที่ยัดความใด
ยกได้หลายได้พี่น้องเว้ย
ว่าว่าดับเพียง ดับมากก็
รถหนีบหรือว่ารถคีบ แม่นยังล่ะเนี่ย คือหัวดังหูดัง ดำปื้อปื้อ บ่อาบน้ำจักเที่ยเถอะ <laughs> หกศูนย์ เอส อาร์ เจ้ากุบิโก โอ้น้ำบ่อาบจักเที่ย โอ้ พี่น้อง โอ้ มันหนาหนาวพี่น้องครับเลยบ่อาบน้ำจักเที่ย เอา เที่ยที่สามเบิดล่ะ แถวมาใหม่เด้อ ยกสามเที่ยเบิดแล้วคุณพ่อ ใส่ละมองแล้วเลี้ยนสั่งน้ำหนักยี่ใส่หรอ โอ้พุ่นเดี๋ยวมองสั่งน้ำหนักพี่น้อง เจ้า อาจสินักน้ำรถกับบ่จัก <laughs> รถได้เสริมแหนบอยู่บ่ นี่ครับเสริมอยู่บ่ครับ เออ เออ หาไปจดมาแล้วเป็นว่าจดจดเป็นเสริมบ่ เออ หัก
ก็เลย
หักไปเลย
ที่แรงนั่น
เออ
แกเราของ
เออจุได้หลายมันได้ละคุณพ่อเนี่ย สองตันนี่เป็นเงินไทยยักบาท ครับเงินบาทเท่าไหร่ ตันละพันบ่ ตีไปตันละพันสูงๆเนี่ย เออได้อยู่สองพันเดียวเนี่ย เออพอได้ พอได้ค่า
คนที่เราเห็น
เอ่อค่ากับข้าวกับน้ำเด้อพี่น้องครับ อยู่น้ำข้างทางก็เงี้ยงามเด้อ พี่น้องคน แล้วแล้วคันนี้ครับ ยกสามเทียสี่เทียเบิดเลย ไหลออกตัวมันก็น่ารถเสริมแหนบแห้งๆโอ้ ว่าจะไปสั่งไหมนะคุณบัดเนี่ย <laughs> ไป สั่ง นี่ครับ เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลไป เอาไปหาเกาบัดนี้ เอาถอยมาอีพอ
โอ้ย มามา
มาถอยมา ขั้นนี่รู้สึกว่าสิหนักกว่าขั้นบางหันนะ
เอ็กเอ็ก
โอ้สองตันกลัวเด้อขั้นนี่
มามา
รถบรรทุกมาเอ่อรถบรรทุกใหม่เนี่ยพี่น้องนะ บอบอขั้นงามเนี่ย เอาสภาพนี่แหละ ยุบครับภาษาอีสานเขาเรียกว่ายุบ รถยุบ ยุบขึ้นมาโอ้ มาเบิ่งรถวาบน้ำพี่น้องมาเดี๋ยว เออ เดี๋ยว จักขี่ตาขี่มูก เนี่ย แต่ว่าคนขับเสียบอยู่ เดี๋ยวค่อยขนถ่ายไปที่อื่นนะพี่น้องเป็นสต็อก เอาไปเข้าโรงงานใหญ่ เก็บไว้ นานไม่ได้ครับหรือว่ายังไง น้ำหนักจะลดลงหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจอ่ะธุรกิจ พี่เขา บ่าวมัสพาเพลินครับ มาถ่ายทำนะครับ ได้เห็นว่าวิธีการซื้อขายอย่างไร ก็ วิ่งรถนะครับ ยูคาเต็มคันนะครับขึ้นไป บนตาชั่งก่อน หลังจากนั้นก็เอามาเก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นก็วิ่งกลับไปชั่งน้ำหนักรถครับแล้วก็ไปรับเงินกัน ง่ายๆนะครับพี่น้องนะ ถ้า ซื้อกับข้าวกับน้ำแต่ละวันครับ พี่น้องเรา โอ้ เดี๋ยว <coughs> เอาดับซะ น้ำมันเยิ้มเชียว นะ โอ้ เดี๋ยว อะไรซึมออกมาก็ไม่รู้เนี่ย ดูพี่น้องดูนะ โอ้ เนี่ยปั๊ม อ๋อ น้ำมันปั๊มนี่เอง เนี่ย ถ้าทำดีๆก็ ติดแอร์ติดอะไรก็โอเคเลยนะพี่น้อง พี่น้องจะมาโคกกกม่วงหรือว่า ไป โพนทอง ก็ แวะปั๊มพี่เขานะครับมี ขาย อะไรหลายอย่าง ย้ายย้ายอย่าง มาเติมน้ำมันเสร็จนะครับพี่น้อง ก็แวะ ซื้อ อะไรนะ ซื้อของชำร่วยซื้อของฝากนะครับพี่น้องอยู่ด้านนี้ นะครับ เนินสวยพี่น้องครับ สูงมาก ก็คือเฉดนี้จะเป็นเฉดโพนทองครับพี่น้อง ร้าน พี่เขาก็มี มีหมดเลย มีถ่านอะไร ถ่านหุงข้าว นี่ครับ ตั้งแต่น้ำปลาไป มีหมดนะครับของที่ไม่บูดไม่เสีย นี่ครับ มาดูเอาพี่น้องเป็นร้านใหญ่สต็อกเลยล่ะ ของ เกี่ยวกับงานเกษตรเตาแก๊สก็มี มีหมดเลย พี่น้อง เจอกันคราวหน้าครับพี่น้องครับ